แพนเค้ก เขมนิจเผยในอดีตเคยทำให้แม่เสียใจมีปัญหากับใครก็ได้แต่ไม่ควรมีกับแม่ถือว่าเป็นอีกคนที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรที่ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody Interview ถึงเรื่องราวดีๆชีวิตหลังแต่งงานตอนนี้ยังไม่คิดมีทายาทเล่าเรื่องความผูกพันของแม่ลูกที่ไม่เคยห่างกันและไผยะเรื่องที่เคยทำให้คุณแม่ต้องเสียใจในอดีตชีวิตนี้มีปัญหากับใครก็ได้แต่ไม่ควรมีกับแม่แพนเค้กเผยว่าเรื่องพี่หมีดูแลเราแทนแม่แพนว่าแม่คงแฮปปี้มีความสุขกับการที่ลูกมีความสุขลูกรักใครแม่ก็รักด้วยแล้วแม่รู้จักพี่หมีเพราะจากแม่ก่อนคนแรกด้วยนะจนเวลาผ่านมาต่างๆสู้กันมาหลากหลายเรื่องราวที่เป็นบทพิสูจน์แม่ก็คงมีบททดสอบอะไรกับพี่หมีมากมายจนมาก่อนแต่งงานก็มีอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้ราบรื่นซะทุกเรื่องต้องผ่านการคุยความเข้าใจทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ในบริเวณเดียวกันเหมือนเดิม แต่เราจัดสรรพื้นที่ของแต่ละคนเราก็อยู่ของเราหลังหนึ่งน้องๆก็อยู่หลังหนึ่งคุณแม่ก็อยู่หลังหนึ่งคุณพ่อก็อีกหลังหนึ่งแม่ใช้เวลาเป็น สองถึงสาม ปีจนเขาคิดว่ามันถึงเวลาของลูกแพนคิดแบบนั้นเพราะจริงๆแพนกับแม่เห็นเราใกล้กันแบบนี้แต่จริงๆบางเรื่องเราก็เหมือนไม่กล้าที่จะคุยกันตรงๆเนื่องจากเราคงใกล้กันแล้วห่วงความรู้สึกกันแล้วเราก็พยายามปรับตัวกันแม่ก็พยายามปรับตัวโอเคลูกไปมีครอบครัวมีพี่หมีมาดูแลนะปล่อยได้ปกติสี่ทุ่มแม่ต้องโทรแล้วอยู่ไหนทำไมยังไม่กลับมาทั้งๆที่นั่นก็ผ่านมาคบกันมาแล้วก็ยังมีความรู้สึกห่วงและกังวลแต่ว่าพอณวันนี้แต่งงานแล้วเขาก็ปล่อยให้พื้นที่ให้ดูแลกันแต่ก็อยู่ในสายตาเขาเหมือนเดิม แม่พูดอะไรให้เรากังวลหรือรู้สึกไม่สบายใจให้เรารู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกเหมือนเป็นคนกลางที่แบบนี่แม่นี่พี่หมีแม่ไม่เคยพูดให้กังวลหรือรู้สึกไม่สบายใจแบบนั้นเรื่องทำแม่เสียใจมีค่ะแต่ไม่ใช่ถึงกับเป็นลูกที่เถียงแม่ที่ขึ้นเสียงหรือว่าอาละวาดไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแต่ก็จะมีบางอันที่ดื้อเงียบแล้วก็ไม่ ทำมีพูดอะไรไปแล้วแม่ก็นิ่งไปเลยเราจะไม่ทะเลาะกันด้วยคำพูดที่แวดแวดใส่กันไม่มีคำพูดอะไรรุนแรงเงียบแล้วก็ไม่คุยกันซึ่งนั่นเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นบรอ ระยากาศที่แย่ยิ่งกว่าการพูดอีกเราก็เลยทิ้งเวลาสักพักเพื่อที่จะค่อยๆกลับมาคุยหรือพูดคำว่าขอโทษที่พูดอะไรไม่ดีออกไปแบบนี้มีปัญหากับใครก็ได้แต่ไม่ควรมีกับแม่แม่ก็พยายามที่จะดูแลลูกๆอย่างดีที่สุดในกำลังที่เขาสามารถทำได้ ทำจนเหมือนเกินกำลังของตัวเองแต่ก็ทำลูกต้องดีลูกต้องโอเคตั้งแต่เด็กจนโตมาแม่ก็จะโดนตลอดเลยว่าเหมือนสปอยลูกคือดูแลลูกซะเหลือเกินระวังลูกจะเสียนิสัยหรืออะไรต่างๆแต่แม่ก็จะบอกว่าอะไรที่เป็นโอกาสแม่ก็จะต้องทำให้ลูกไม่รู้สึกขาดอะไรในวันนั้นเราก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ในวันนี้มองกลับไปถึงรู้ว่าแม่คงมองแบบนั้นคงพร้อมที่จะให้อย่างเต็มที่ จนเกินตัวจนบางทีเกินกว่าที่แม่จะรับไหวเรื่องลูกแม่บอกว่าแม่ว่าลูกควรมีนะแต่ว่าแม่พูดกับแพนจนแม่เลิกพูดแล้วพี่วูดดี้ไม่พูดกับแพนโดยตรงแต่จะไปพูดกับพี่หมีแทนหัวเราะแม่ก็มาพูดว่าแม่ว่าควรนะหรือว่าจะให้แพนเขาไปเก็บไข่ไปทำอะไรใดๆไว้ก่อนแล้วเมื่อไหร่ที่เราพร้อมค่อยมีแพนเค้กเล่าต่อว่าถามใจเลยจริงๆรู้สึกว่าแพนกับพี่หมีเราอยู่กันแบบนี้เพราะรู้สึกว่าวันนี้เรามีหลานเรามีครอบครัวใหญ่รู้สึก happy แล้วมีน้องหมาที่เอราดูแลอย่างหนึ่งคือเรากลัวการรู้สึกผูกพันแต่ก็มีบางจังหวะที่เราก็คิดอีกเหมือนกันว่าหรือจริงๆเราก็น่าจะควรมีนะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่ดีขึ้นก็ได้แล้วเร อาก็จะได้ดูแลเขาอย่างดีที่สุดคือสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้เลยว่าคืออะไรยังไงคิดว่าก็คงมีและคงสักแป๊บหนึ่งให้เวลากับตัวเองในการทำสิ่งต่างๆที่เราอยากทำแล้วคนก็บอกว่าเรามีควรมีปีมังกรเพราะเราเกิดปีมังกรแต่ว่าปีนี้ทำไม่ทันแล้วหัวเราะพี่หมีเขาเป็นลูกคนเดียวค่ะมันใช้เวลาเยอะมากพี่วูดดี้เพราะเขาเป็นลูกคนเดียวที่อยู่ต่างประเทศใช้เวลาอยู่กับตัวเองมาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เขากลับมาเจอในสังคมไทยแท้ๆอย่างครอบครัวของเราซึ่งมีลูกกันสามคนพ่อแม่ด้วยเป็นห้าคนความชุลมุนวุ่นวายมันก็จะมีตลอดเวลาไงพี่แย่งของน้องๆแย่งของพี่พอเขามาเจอเราที่เป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้ก็จะตกใจเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมต้องแย่งกันแล้วทำไมพี่ถึงไม่แบ่งน้องทำไมน้องถึงเอาแต่ใจในช่วงแรกแรกเมื่อถึงเวลาหิวทุกคนพร้อมกินข้าวพี่หมีก็จะแบบช็อกนิดหนึ่งทำไมถึงเป็นแบบนี้ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าที่จะปรับตัวเข้าใจในวิถีของแต่ละคนธรรมชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือพี่หมีก็เป็นอีกคนที่ดูแลตัวเองได้หมดตัดสินใจ ด้วยตัวเองทุกอย่างผิดถูกก็ตัดสินใจเองแต่ทางนี้คือพ่อแม่ดูแลตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่ลูกจะตัดสินใจทำอะไรเองได้เลยก็คือคนละแบบโตกันคนละรูปแบบกัน